คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
กราบสวัสดีจ้าก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วนะเออ ก็หมานอยู่อะไรอยู่นะ ก็ตั้งแต่เปิดคลิปมานะ ก็ ค่อนข้างที่จะปังอยู่อะไรอยู่นะจ๊ะพี่ๆเออช่องนี้ก็ ก็จะเป็นช่องใหม่ของน้องโซดานะ แต่ก็ไม่ได้ใหม่สำหรับทุกคนนะ เพราะว่า เอาเอาช่วงต่อก็แล้วกันเนาะพูดคำว่าช่วงต่อนะมาจาก น้องไอ้นาจานะเออก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะสำหรับ มิรักแฟนเพลงของน้องนาจานะจ๊ะพี่จ๋า ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับยิงปลาภาคสี่เหมือนเดิมนะ ก็ ทุนมาค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะวันนี้ ห้าพัน บาทนะก็หมานอยู่นะเออ เมื่อวานเมื่อวานก่อนก็หมานอยู่ วันนี้เลยมาแบบว่า ขอใส่ที่เบ็ดห้าสิบเลยก็แล้วกันเนาะก็มาดูกันว่า เราจะ รอดไหมนะสำหรับในค่ำคืนนี้นะก็ภาวนาให้มันแบบปังๆก็แล้วกันเนาะอุตส่าห์แบบว่า มาแล้วใส่หนักเลยนะสำหรับวันนี้นะก็อยากเล่นให้ดูแบบว่าในหลายๆมุมนะ มาในแบบทุนน้อยบ้างทุนหนักบ้างนะเบ็ดน้อยบ้างเบ็ดหนักบ้างอะไรบ้างนะเพื่อคนที่ดูแล้วเอาไปปรับใช้กันได้นะจ๊ะพี่ๆการ ที่เราเล่นนะอยู่ที่จังหวะนะพี่ๆมันก็ไม่ได้เสมอไปแล้วก็ไม่ได้เสียเสมอไปนะก็ให้เราเล่นอย่างมีสตินะเอออย่าวู่วามนะอย่าหัวร้อนนะอย่าคิดว่าเราจะได้อย่างเดียวเนาะมันคือเกมนะ เกมเรามีแพ้มีชนะนะเอออันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะเพราะว่า ทุกท่านที่มาชมก็น่าจะแบบว่ารู้อยู่อะไรอยู่นะก็ เนี่ยให้ให้ดูเป็นแนวทางเอาก็แล้วกันเนาะ ไม่ได้แนะนำ ให้มาเล่นตามเนาะอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้าเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe นะหรือว่าคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเออก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันเนาะมา โอ้รอบนี้นะเข้านะโอ้โห เผลอแป๊บเดียวนะเผลอแป๊บเดียวนะ โอ้โหบทจะมาก็มาแบบดื้อๆบวกมา สองหมื่นสี่พัน เครดิตพี่ๆจ๋าเออรถตุ๊กๆนะเออเป็นสีทองเลยนะเมื่อกี้นะเอ้ยใครที่ไม่เห็นนะกลับไปดูใหม่ได้นะเออรีกลับไปดูใหม่อีกรอบนะเออเผื่อใครไม่เห็นของดีนะบทจะมาก็มาแบบดื้อๆนะตอนแรกเหลือประมาณ หนึ่งพัน เลยนะตอนนี้ขึ้นมา หกพันห้าร้อย พี่ๆแสดงว่าตอนนี้เรามีกำไรแล้วนะถ้าจะพอก็พอได้นะเออกำไรเป็นพันแล้วนะพี่อืมนี่ขึ้นมาอีกแล้วนะ เจ็ดพันแปดร้อย พี่โอ้กำไรเหลือๆเอ้ยถ้าใครที่เล่นนะเล่นอยู่นะถ้าได้ขนาดนี้นะน้องโซดาให้แนะนำให้ออกไปถอดได้เลยนะไม่ต้องเล่นต่อแล้วนะเอ้ยเกินครึ่งแล้วอะเออมันแบบว่าบทจะมาก็มานะเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันเปลี่ยนด่านแล้วนะพี่ๆเออเราจะเล่นต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะเดี๋ยวดูก่อนว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะจ๊ะบอกแล้วมันจึ้งนะมันจอสะอึ้งอ่ะเอ้ยช่วงนี้เขามาแรงมาแรงฝุดๆน่ะบอกแล้วอ่ะใครจะฉุดก็ฉุดไม่อยู่นะเอ้ยโอ้โหเปลี่ยนด่านนะเป็นด่านเต่าสีม่วงนะจ๊ะพี่เออเราขออนุญาตเล่นต่อนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันเนาะเราไม่ซีเรียสซีเรียสว่าซั่นโอ้ยอยากเว้าก็เว้าบ่ถูกนะเออเราไม่ได้แบบว่าอะไรแล้วนะตอนนี้เพราะว่าเรามีกำไรนิดๆหน่อยๆนะพอกรุบๆกริบๆนะจ๊ะก็ดูกันไปยาวๆอุ้ยเราได้ตกอีกแล้วพี่บวกมาหนึ่งหมื่นเครดิตโอ้โหเกินไปหัวหน้าเอ้ยตอนนี้มาแปดพันแล้วเอ้ยโคตรจะเอานะเฮ้ยเออสำหรับใครที่ดูอยู่นะอย่างที่บอกไปนะน้องโซดาไม่แนะนำอะไรต่างๆนะให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะแต่ถ้าใครสนใจนะสามารถจิ้มลิงก์ที่น้องโซดาปักหมุดไว้ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาชมกันต่อจ้ะเฮ้ยโอ้โหได้ตุ๊กๆเข้าโบนัสอีกโอ้โหตัวคูณเพิ่มฉ่ำแบบนี้ตัวคูณเพิ่มฉ่ำไปเลยสิคะรออะไรคะก็จัดไปเลยสิคะเอ้ยบวกมาหนึ่งหมื่นแปดพันไงดิพี่พี่โคตรจะเอาเอ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยพอเปลี่ยนอ่านมาตุ๊กตุ๊กจ่ายโคตรอีนะโอ้โหตอนนี้ขึ้นมา เก้าพัน บาทแล้วพี่พี่กำไรจะเท่าตัวอยู่แล้วนะ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันห้าร้อย นะนะพี่พี่เอ้ยมันเป็นไปได้นะจากเป็นไปไม่ได้จากที่เราขาดทุนยับเยินนะพี่พี่ตอนนี้กลายเป็นเรามีกำไรแบบยับเยินนะเออ เรามีกำไรแบบเท่าตัวนะ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นคลิปนะจ๊ะพี่เออทุนเรามา ห้าพัน บาทนะ ตอนนี้ขึ้นมา เก้าพัน แล้วนะ เอ้ย อีกแค่ไม่ถึงพันนะพี่ ก็จะประมาณกำไร ห้าพัน แล้วนะสำหรับในค่ำคืนนี้นะ ถ้าเราพอก็คือกำไรแบบทุ่มๆเลยนะ แต่น้องโซดาขออนุญาตเล่นต่อนะ เออ เล่นต่อให้มันจบด่านเป็นด่านไปก็แล้วกันเนาะ พี่ๆก็จะได้ดูกันยาวๆด้วยนะว่าเราวนพอไหมถ้าเราเล่นเองหรือว่าควรจะไปต่อนะ แต่สำหรับน้องโซดานะ แนะนำนะ แนะนำให้พอก่อนนะ โอ้โห ขนาดนี้ถือว่าแบบว่า โอ้โห ทำงานวันหนึ่งก็ไม่ได้เท่านี้นะพี่ๆ เออ หาที่ไหนได้นะ สามสี่พันนะ เออ ทำเป็นเล่นแต่ไม่เล่นนะจ๊ะ บอกแล้วนะ น้องโซดาไม่ได้มาเล่นๆ เอ้ย ดูกันต่อนะ ไอเต่าสีม่วงก็จ่ายดีนะพี่ๆ เนี่ย แบบ โอ้โห เวลขึ้นอีกแล้วนะ วี ไอ พี สามนะ แสดงว่าเราอัพเลเวลขึ้นแล้วนะ เป็นเวล เวลสามนะ เวลก็จะขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนที่เราเล่นนะพี่ๆ แล้วก็จะมีรางวัลแต่ละรอบแต่ละเวลขึ้นไปนะ ไม่ใช่ว่าขึ้นเฉยๆนะ อันนี้ขึ้นด้วยมีรางวัลด้วยมีเครดิตแจกด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะ ถ้าไม่เชื่อ เออ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวมาให้ดูว่าเวลามันอัพเวลขึ้นหรือว่ามันแจกเครดิตนะ มันจ่ายยังไงในลักษณะไหนเดี๋ยวมาจัดให้ชมกันนะ แต่ว่าตอนนี้ดูในเกมดีกว่านะ กำลังมันกำลังแบบว่าดูเดือดนะพี่ๆเอ้ย ก็กำไรเห็นๆนะ เออ นอนเล่นตีลังกาเล่นยังไงก็กำไรนะ บทจะมาก็มานะ บทจะหายก็หายนะ แต่วันนี้มันเป็นวันของเราแน่ๆนะพี่ๆ เออเฮ้ย ตอนแรกบวกมาสี่พัน อื้อหือ เปลี่ยนฐานที่เรียบร้อยนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ก็เล่นอย่างมีสตินะพี่ ตอนนี้ โอ้โห ขึ้นมา แปดพันห้าร้อย ตอนนี้เรามีกำไรอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะ ก็ถือว่าเกินครึ่งนะ เกินครึ่งจากทุนที่มานะ ก็ถือว่าพอใจแล้วนะ น้องโซดาพอใจในกำไรของวันนี้แล้วนะ โอ้โห หมานมากช่วงนี้นะ สองสามวันมานี้หมานจริงๆ แต่เนี้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ ไว้เป็นกำลังใจให้น้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า